สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะช่องครูเปิ้ลประถมศึกษาจะพาเด็กๆ มาดูเกณฑ์การสรุปใจความสำคัญนะคะ เป็นข้อสอบอัตนัย O-NET ป .หก ค่ะ และก็ตัวอย่างข้อสอบย้อนหลัง หก ปีนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วมาดูกันเลยค่ะ สำหรับเกณฑ์การตรวจกระดาษคำตอบนะคะ การเขียนสรุปใจความสำคัญของบทอ่านนะคะ มี สิบ คะแนนค่ะ รายละเอียดมีดังนี้นะคะ อันดับแรกเลยค่ะ หนึ่ง เนื้อหานะคะ เจ็ด คะแนนค่ะ จะประกอบไปด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ ประเด็นสำคัญนะคะ เด็กๆควรจะสรุปใจความสำคัญให้ครบทุกประเด็นนะคะ จะได้ สี่ คะแนนนะคะ ถ้าเด็กๆไม่สรุปไม่สรุปประเด็นสำคัญจะได้ ศูนย์ คะแนนค่ะ หนึ่งจุดสอง ก็คือการเรียงลำดับความคิดและการเชื่อมโยงความคิดนะคะ ถ้าเด็กๆสามารถเรียงลำดับความคิดและเชื่อมโยงความคิดได้ดีตลอดทั้งบท เขียนไม่วกวนค่ะ จะได้ หนึ่ง คะแนน ถ้าเด็กๆไม่เรียงลำดับความคิดแล้วก็ไม่เชื่อมโยงนะคะ หรือลอกข้อความจากบทอ่านมาทั้งหมดเด็กๆจะได้ ศูนย์ คะแนนค่ะ มาดูต่อเลยนะคะ หนึ่งจุดสาม ค่ะ ทางด้านกลวิธีสรุปความค่ะ ไม่มีการยกตัวอย่างนะคะ แล้วก็ไม่มีการอธิบายเพิ่มเติมด้วยนะคะ เด็กๆไม่ควรจะยกตัวอย่าง ไม่ควรอธิบายเพิ่มเติมในเนื้อหาความซ้ำนะคะ ไม่ระบุข้อความที่เป็นรายละเอียด ไม่มีข้อความในเครื่องหมายอัญประกาศ ข้อความที่เป็นภาษาพูดเด็กๆควรจะมีนะคะ แล้วก็ไม่ควรจะเขียนคำลงท้ายว่าค่ะครับนะคะ คำสรรพนามบุรุษที่หนึ่งหรือคำย่อ ทั้งนี้ไม่รวมการเน้นคำค่ะ โดยใช้เครื่องหมาย อัญประกาศกำกับนะคะ ไม่มีข้อความที่สรุปผิดไปจากเรื่องที่อ่านนะคะ ถึงจะได้สองคะแนนค่ะ ถ้าเด็กๆมีข้อความที่บกพร่องตามนี้นะคะ ตั้งแต่สองแบบขึ้นไปนะคะ เด็กจะได้ศูนย์คะแนนค่ะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะ อ่า คราวนี้เรามาดูเกม ต่อไปค่ะ เกณฑ์ทางด้านภาษานะคะ คะแนนเต็ม สาม คะแนนค่ะ จะประกอบไปด้วย สองจุดหนึ่ง ค่ะ การสะกดคำ การใช้ไม้ยมก และการใช้คำย่อค่ะ ถ้าเด็กๆสามารถสะกดคำนะคะ เขียนสะกดคำ ใช้เครื่องหมายไม้ยมกถูกต้องนะคะ และไม่ใช้คำย่อค่ะ ใช้ได้เฉพาะ ในที่ยกเว้นนะคะ ก็คือพศและคศค่ะ จะได้ หนึ่ง คะแนน ถ้าเด็กๆเขียนผิดตั้งแต่ สาม คำขึ้นไปจะได้ ศูนย์ คะแนนค่ะ สองจุดสอง นะคะ ก็คือการใช้คำค่ะ ใช้คำได้ถูกต้องตามความหมาย ทั้งความหมายโดยตรงและความหมายแฝงค่ะ ไม่ใช้คำภาษาถิ่นจะได้ หนึ่ง คะแนนค่ะ ถ้าเด็กๆเขียนผิดตั้งแต่ สาม คำขึ้นไปจะได้ ศูนย์ คะแนนนะคะ สำหรับ สองจุดสาม ค่ะ ทางด้านประโยคค่ะ การใช้ประโยคที่สมบูรณ์นะคะ สื่อความได้ชัดเจน เรียงลำดับคำ วางส่วนขยายในประโยคถูกต้องจะได้ หนึ่ง คะแนนค่ะ ถ้าผิดตั้งแต่ สอง แห่งขึ้นไปจะได้ ศูนย์ คะแนนค่ะ คราวนี้นะคะ หมายเหตุค่ะ เด็กๆคอยดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หากประเด็นสำคัญ หากประเด็นสำคัญจะได้ศูนย์คะแนนนะคะ จะไม่ตรวจส่วนอื่นค่ะ สอง หากเขียนมาหนึ่งประโยค โดยเฉพาะประเด็นสำคัญจะไม่ตรวจส่วนอื่น ต่อไปนะคะ หากเขียนเกินสามบรรทัดนะคะ ตามเกณฑ์เขาบอกว่าไม่เกินสามบรรทัดเนาะ ถ้าเด็กเขียนเกินสามบรรทัดนะคะ ไม่หักคะแนนนะคะ แต่จะตรวจแค่บรรทัดที่สามเนาะ แล้วก็ตรวจตามต่อตามปกตินะคะหากประเด็นเกินหากประเด็นนะคะ ไม่ครบทั้งสี่ประเด็นนะคะ แต่เรียงลำดับความคิดได้เหมาะสม ถือว่าเรียงลำดับและเชื่อมโยงความคิดได้ค่ะ เด็กๆคะ หากเด็กๆลอกข้อความจากบทอ่านมาทั้งหมดเลย แต่มีประเด็นสำคัญ ให้คะแนนในในส่วนประเด็นสำคัญนะคะ แต่คะแนนการเรียงลำดับความคิดกลวิธีสรุปความ และภาษาจะได้เป็นศูนย์คะแนนนะคะ เด็กๆควรจะสรุปใจความสำคัญที่ถูกต้องและแม่นยำด้วยนะหากเด็กๆไม่ได้สรุปจากการเรื่องที่อ่านนะคะ นำแค่คำสำคัญบางคำมาเรียงหรือมาแต่งเรื่องเองจะได้ศูนย์คะแนนนะคะ และอาจจะไม่ตรวจส่วนอื่นด้วยนะ ถ้าเด็กๆคัดลอกข้อความส่วนหนึ่งส่วนใดของข้อสอบมาเขียนเลย ก็จะได้ศูนย์คะแนนทั้งข้อนะคะ เด็กๆควรจะอ่านแล้วก็สรุปใจความสำคัญให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆสามารถดูคลิปย้อนหลังคุณครูเปิ้ลได้คุณครูเปิ้ลได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ วิธีการสรุปใจความสำคัญนะลูกนะอ่ะคราวนี้เรามาดูค่ะ มาดูตัวอย่างข้อสอบกันบ้าง ในคลิปนี้นะคะครูเปิ้ลก็จะลงคลิปเกี่ยวกับตัวอย่างข้อสอบการเขียนสรุปใจความสำคัญนะคะ ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งรวมแล้วประมาณ หก นะคะ หก ปีการศึกษานะคะ เด็กๆสามารถที่จะอ่านและลองเขียนสรุปใจความสำคัญได้เลยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมกันแล้วอ่ะเรามาดูข้อสอบแต่ละปีการศึกษานะคะค่ะ เกี่ยวกับข้อสอบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ การสรุปใจความสำคัญค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนลองอ่านในใจดูนะคะ แล้วเด็กๆลองเขียนย่อ เขียนสรุปใจความสำคัญดูนะคะว่าเด็กจะทำได้ไหมค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างข้อสอบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ เด็กๆลองอ่านดูนะคะแล้วก็ลองสรุปใจความสำคัญดูด้วยตัวเอง ถ้าเด็กๆสงสัยเด็กๆสามารถสอบถามคุณครูประจำวิชาภาษาไทยได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างข้อสอบของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ เด็กๆลองอ่านทำความเข้าใจก่อนนะคะ แล้วลองสรุปด้วยตัวเองค่ะค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างข้อสอบของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ต่อไปเป็นตัวอย่างการเขียนสรุปใจความสำคัญของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างข้อสอบของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เกี่ยวกับเรื่องเสือดำค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างการสรุปใจความสำคัญนะคะ เดี๋ยวคุณครูเปิ้ลจะลองยกตัวอย่างให้นักเรียนดูสัก หนึ่งตัวอย่างนะคะ เป็นตัวอย่างเกี่ยวกับการสรุปใจความสำคัญนะคะ ของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เดี๋ยวครูเปิ้ลจะอ่านรายละเอียดให้ฟังก่อนเนาะ ค่ะ เริ่มจากก็คือข้อความนะคะ ร่างกายของมนุษย์ มีน้ำเป็นองค์ประกอบหลักค่ะ ในแต่ละเซลล์จะมีน้ำเป็นองค์ประกอบร้อยละหกสิบในสมอง มีน้ำเป็นองค์ประกอบร้อยละแปดสิบห้า และในเลือดจะมีน้ำเป็นองค์ประกอบร้อยละเก้าสิบสองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการดื่มน้ำอย่างถูกต้องและเหมาะสม จะส่งผลดีต่อร่างกาย เช่น ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส ช่วยป้องกัน การเกิดริ้วรอยนะคะ ช่วยป้องกันไม่ให้ผิวหนังแห้งกร้าน ช่วยให้ดวงตาสดใส ช่วยปรับสมดุลในร่างกายค่ะ ทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายไม่ขาดน้ำและทำงานได้อย่างปกติ ช่วยควบคุมอุณหภูมิ ในร่างกายนะคะให้คงที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันเชื้อโรคต่างๆที่เข้าสู่ร่างกายนะคะ ได้อีกด้วยค่ะ อาจจะกล่าวได้ว่าน้ำคือยาวิเศษดีๆนี่เองนะคะ อย่างไรก็ตาม การได้รับน้ำปริมาณมากเกินไป ก็จะทำให้ไตทำงานหนักขึ้น ทำให้เลือดจางลงค่ะ แรงดันในร่างกายหรือในการดูดซึมของสารอาหารเข้าสู่เซลล์จะลดน้อยลง ปริมาณน้ำในเซลล์ก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทำให้เซลล์บวมน้ำค่ะ ก่อให้เกิดภาวะน้ำเป็นพิษ จะเห็นได้ว่าการดื่มน้ำมากจนเกินไป ก็จะก่อให้เกิดโทษได้เช่นเดียวกันนะคะ การดื่มน้ำอย่างถูกต้อง คือการดื่มน้ำอุณหภูมิปกติค่ะ ไม่ร้อนมากหรือเย็นจัดนะคะ และควรจะดื่มอย่างน้อยวันละแปดแก้วนะคะ โดยดื่มในช่วงเวลาที่เหมาะสม เช่น ดื่มหลังตื่นนอนประมาณสองแก้ว หลังจากนั้นควรดื่มก่อนมื้ออาหารประมาณหนึ่งชั่วโมง และจิบทุกๆ ห้าถึงสิบ นาทีตลอดวันค่ะ จากข้อความนี้นะคะ เด็กๆจะเห็นว่าได้มีการเขียนบรรยายนะคะ หลายบรรทัดด้วยกันใช่ไหม แล้วในข้อสอบจะให้นักเรียนสรุปมาเพียงแค่สามบรรทัดนะคะ จากความเข้าใจที่คุณครูได้อธิบายไปแล้วเนาะ ใจความสำคัญก็จะประกอบไปด้วยตอนต้น ตอนกลาง และตอนท้ายนะคะ เด็กๆอาจจะสามารถใช้วิธีการขีดได้เลยค่ะ ขีดในข้อสอบได้นะคะ เด็กๆไม่เป็นไรค่ะ ขีดเลือกเอ่อข้อความสำคัญไว้เลยนะคะ แล้วนักเรียนก็เขียนลำดับเป็นภาษาของเราเองนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว ฟังต่อเลยค่ะ เราจะสามารถเขียนสรุปใจความสำคัญบทที่เราอ่านเมื่อกี้ได้นะคะ ดังนี้เลยค่ะ แม้คุณครูขีดเส้นใต้ไปแล้วเนาะ ร่างกายมนุษย์ค่ะ มีน้ำเป็นองค์ประกอบหลัก การดื่มน้ำอย่างถูกต้องและเหมาะสมจะส่งผลดีต่อร่างกาย อย่างไรก็ตาม การได้รับปริมาณมากเกินไป จะก่อให้เกิดภาวะน้ำเป็นพิษ การดื่มน้ำอย่างถูกวิธี คือการดื่มน้ำอุณหภูมิปกติ โดยดื่มในช่วงเวลาที่เหมาะสมค่ะ เด็กๆไม่ต้องไปเขียนอธิบาย อย่างเช่นคุณครูบอกว่ายกตัวอย่างอะไรเงี้ย เด็กๆก็ตัดส่วนใจความรองออกไปนะคะ เอาแต่ใจความสำคัญก็พอนะคะ อ่ะยังไงบ้างคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆอยากรู้วิธีการเขียนเพิ่มเติม เด็กๆลองค้นคำว่าเตรียมสอบอัตนัย O-NET ป หก นะคะ สรุปใจความสำคัญค่ะ ซึ่งครูเปิ้ลได้ลงไว้ในช่องก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ พอจะเข้าใจไหมคะ ถ้ายังไงก็เด็กๆไม่เข้าใจเด็กๆก็สามารถอ่านเปิดคลิปดูย้อนหลังได้อีกนะคะ ทบทวนง่ายๆเลยนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งในข้อสอบที่เราจะสอบ O-NET นะคะ ในทุกปีการศึกษาเลยนะคะ สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ยังไงก็ช่องครูเปิ้ลฝากเด็กๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะ ว่ามีแนวข้อสอบดีๆ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ครูเปิ้ลประถมศึกษา อ่า บอกแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ